สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บกับพวกเราวอลอชอชออีกแล้วนะครับผม
เย
มุมเดิม
ชุดเดิมมุม้เดิมเลยเหมือนเพิ่งจบจากคลิปเมื่อกี้
ชุดเดิมชุดเดิมไม่ ไม่ย้ายที่นั่งด้วย
ไม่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 แต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับ
ไม่ย้ายด้วย ไม่เปลี่ยน position
เฮ้ยแต่คลิปนี้แบบ
คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับบีเอ็น
อ๋อไม่เกี่ยวกับสี่สิบแปด
เคอ่าไม่เกี่ยวกับ
ใช่ reaction
สี่แปดเกี่ยวกับเพลง
เกี่ยวกับ
อ่า
อ่าแต่เป็นเพลงนอกจักรวาลสี่
เพลงคือเป็น
อ่านอกนอกจากกวานทีไรก็ยอดก็จะน้อยๆหน่อย
แปด
คือไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสคือเป็นคือด้วยความที่แบบวงดนตรีวงนี้เป็นวงที่ผมอะผมแบบใช่ใช่ใช่เป็นวงรุ่นพี่ผมด้วย
พี่เสือชอบ อ่า
อ๋อ
มหาลัยแล้วก็โรงเรียนมัธยม
อืม
แล้วก็ด้วยความที่วงเนี้ยยุบวงไปสิบปีแล้วเขาเพิ่งกลับมา
อืม
กลับมารวม
reunion กันกลับเพิ่งกลับมารวมกัน แล้วก็เพิ่งออกเพลงใหม่
เพื่อทำ
อ๋อแล้วก็คือเป็นเพลงนี้เป็นเพลง
อ่าทำเพลง
เป็นเพลงแรกหลังจากที่กลับมารวมกัน
เพลงแรกหลังจากที่กลับมารวมกันอ๋
สิบปี
สิบปีแล้ว
อ
สิบปีหนึ่งซิงเกิลนะ
ใช่
ชื่อ
ชื่อวง
ชื่อวงว่า
The thirty-eight Year Ago ครับผม
อ่าโอเค
ครับผมหลังจากที่หายไปสิบปีเดี๋ยวมาดูกันว่าสิบปีสิบปีผ่านไป
อ๋อไม่ใช่ten year ago เหรอ
ten year ago อ่า ten year ago คิดไม่ใช่
เออ
คือเพลงใหม่ล่าสุดเนี้ยก็เพิ่งออกมาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
อ่า
นับนับจากวันที่ถ่าย นะก็อยากอยากรู้เหมือนกันว่าสิบปีผ่านไปวงนี้เขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะคือพี่ต้องถามก่อนว่าในนี้มีใครรู้จักมั้ง
โอเค
สมาชิกกี่กี่คนครับสองคน
ก็อาจจะมีแค่
สองคน
อ๋อ
เป็น
สองคนนี้ที่รู้จัก
ใช่เพราะ
เออ
เพราะวงนี้มันดังมาจาก cover The thirty-eight Year Ago ดังมาจาก
ใช่
cover แล้วก็เป็นวงที่แบบถ้าเป็นเมื่อสิบปีก่อนก็คือ
แต่ แต่เพลงจริงๆนะที่เมื่อกี้เคยได้ยิน
เคยได้ยินใช่ไหม
เออเคยได้ยิน
ใช่เพราะว่า
เหมือนจะเคยเออคือคือเคยฟังแต่ว่าแค่ไม่รู้ว่าเป็นเพลงของเขา
มันมันเป็นมันเออมันเป็นเออไม่รู้ว่าเป็นของเขาเออ
อ่าใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าชื่อเพลงว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่รู้ว่าใครร้องไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไรแต่พอเปิดเพลงแล้วเออ
แต่คือเคยเปิดฟังแล้วแบบเหมือนเคยฟังบ่อยด้วย
ที่อยากรู้ว่าเธอ ทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธอ อยู่ที่ใด
คือแบบเมื่อก่อนเขาดังจากเพลง cover มาแล้วก็ห่างหายกันไปแยกย้ายกันเติบโต
อืม
จนแบบล่าสุดเหมือนแบบเพิ่งมีเวลากลับมาพบกัน
กลับมาพบกัน
เวลากลับมาตรงกันแล้วก็อะไรหลายอย่างมันทำให้แบบกลับมาทำวงด้วยกันได้
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยในช่วงเวลาที่หายไปสิบปี พอมันกลับมาเป็นเพลงนี้มันจะเป็นยังไง
เป็นยังไง
อ่ะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยว
อ่ามาดูกัน
ว่าแล้วก็
เราไปลองดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลย
เฮ้ย แนวดนตรีชวนให้คิดถึง เหมือนกัน
เก้าศูนย์อ๋อ สองพัน
ยุคยุคสองพันแนวดนตรียุคยุคสองพันนะ เหมือนจะต้อนรับไอ้หนังเรื่องนี้หรือเปล่าเธอกับฉันกับฉัน
ไม่รู้
มีหมาแบบเก่าๆเลย
เออแล้วก็ไอติมไอติมหัวเขียวเมื่อกี้
โรงเรียนแบบไอ้นี่เลย เออโรงเรียนแบบแต่ก่อนเลยโต๊ะแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วแบบ
แต่โต๊ะเขาสะอาดอะสมัยเราเรียนแต่โต๊ะตอนนี้ขึ้นจะเยอะหน่อย
เขียนว่าชอบคนรู้คนนี้
ยิ่งถ้าข้ามไปได้ไปเรียนห้องคนที่ชอบนะโอ้โห
เอาคุณเหล็กขูดออก อ่านี่นักแสดงเนี่ยไม่ใช่สมาชิกวง
ไม่ใช่
ใช่ตอนเด็กโตแล้วคนงาน
เวลาทำอะไรแก้เลยว่า เชื่อเลยลูกแตก
สองพันสิบสองลูกแตก
โอ้โห
อ่านทันไหมตอนแบบสองพันสิบสองโลกแตก
ทันทัน หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
เป็นเต่าเป็นเต่า
โตสุกี้ ไม่ใช่สุกี้กับมาม่า
บ้านเปิดร้านไม่ปลา ไม่อยากได้เอ็มดี
สิบปีผ่านไปโตขึ้น
แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วกลับมาเจอกัน
อ๋อเพื่อนผู้หญิงตาย
ทำไมหายไป
หายคนเนี่ย
ไม่รู้ว่า
อะไรอ้าวนึกว่าหายไปคน
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่หายไปคนหนึ่ง
น่าจะ
เพื่อนผู้หญิงหายไปคนหนึ่ง อ้าว You love this
โอเคฮะจบไปแล้ว เอ็ม วี เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างฮะกับเพลงห่างไกลแต่ใกล้กัน
อ่ะ
ฟัง
อาวุโส
เพลงสบายสบาย
เพลงสบายๆพี่ก้องก่อนเลยเพลงสบาย
อ่า เพลงเพลงก็ฟังง่ายดีฮะแล้วก็มันมันเป็นความหมายประมาณเหมือนเพื่อนมันต้องกลับมาเจอกันอะไรเงี้ยก็คือ
อ่ามันแยกย้ายไปเรียนแยกย้ายไปเติบโต
มันอาจจะ เพลง คล้ายๆเพลงปัดฉิมก็ได้นะตอนจบ แล้วก็เปิดเพลงนี้ก็ยังได้แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันก็คือหรือว่าแม้กระทั่งว่าอ่ะกลับมาแล้วเออวัน reunion เปิดเพลงนี้ได้อะไรเงี้ยเออก็คือฟังง่ายๆสบายๆไม่ได้คือถามว่าโดดเด่นก็ไม่ได้โดดเด่นมากแต่ถามว่าเพราะก็ก็มันก็มีความเพราะในในเนื้อในในทำนองของมันอะแต่เพียงแต่ว่าก็คือต้องฟังหลายๆรอบกับกับเพลงอีกเพลงหนึ่งอะไรนะ
อ่าอ่า วัน reunion ก็เปิดเพลงนี้ อ่า จริงๆนะ
จริงๆนะอันนั้นอะจะติดหูกว่า
ๆอ่า
อ่าตรงท่อนสร้อยท่อนอะไรมันมันจะติดหูกว่าอืม อ่าฮะเพลงอันนี้มันอาจจะด้วยความที่โตขึ้นแล้วก็เลยแต่งเพลงแบบอ่า
ที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนสไตล์ไปหน่อย
ใช่ สไตล์ไปอีกแบบหนึ่งครับประมาณนี้
พี่นัทเป็นไงบ้างพี่
ชวนนึกถึง
ชวนนึกถึง
อ่ากลุ่มเพื่อน
ใช่เพราะว่าเพลงมันแบบยังไงอะดนตรีมันก็เหมือนแบบยุคตอนนั้นมันน่าจะสิบปีที่แล้วอะแป๊บนึงนะอยู่
สิบกว่าปีแล้ว
ม อะไรวะ
<coughs> เขาเริ่มทำวงตอนมสามอะผมอยู่มสองผมเป็นรุ่นน้องเขาปีนึง
นัดก็น่ามปลาย
ก็ตอนนั้นก็น่าจะแบบมห้ามสี่มห้ากำลังจะปัดฉิม
ผมน่าจะมปลาย น่าจะมสี่คิดว่าน่าจะประมาณมสี่
ผังผังน่าจะประมาณปสามประถมอยู่
ใช่
ปห้า
เออคือ
ปห้าม
เออปห้าปหก
คือเหมือนมันชวนให้คิดถึงบรรยากาศแบบนั้นอะเพราะโรงเรียนนี่ก็บรรยากาศแบบนี้เลยมีสแตนมีอัฒจันทร์ห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแนวดนตรีเพลงช่วงแบบยุคสองพันเลยอะ
อืม ประมาณนั้นเลย
เออประมาณนี้เลยมันชวนให้นึกถึงบรรยากาศเมื่อก่อนอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวก็จะเป็นประมาณนั้น
เนื้อเพลงเป็นไงบ้าง
เนื้อเพลงเหรอยังต้องขอฟังอีกอะเราอาจจะฟังแล้วยังแบบ
อ่ามัน ฟังอ่าลำโพงโทรทัศน์อ่ะมันก็จะไม่ค่อย
เออมันอาจจะยังไม่ค่อยแบบชัดเจนเท่าไหร่
ต้องต้องหูฟัง
ต้องหูฟังจริงๆเออแต่โดยรวมแล้วดนตรีก็ก็ชอบชอบดนตรีแบบนี้อยู่แล้วมันฟังสบาย
ตั้งใจฟัง อ่าฟังง่ายๆฟังสบายใช่เป็นเพลงฟังสบาย
อืม
ไตเตอร์ไตเตอร์
ก็ในเรื่องของเนื้อเนื้อเพลงหรือดนตรีเนี่ย อาจจะไม่ค่อยอินเพราะว่าเราไม่ได้อินกับวงนี้แต่ถามว่าพอฟังแล้วมันมันรู้สึกว่ากับเพลงจริงๆนะมันรู้สึกผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายกันอยู่ยังมีความแบบมีกลิ่นอายใกล้ๆกันแต่ที่ผมชอบคือ Story เอ็ม วี มันรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างให้เราเสพทางเรื่องของกลุ่มเพื่อนที่ตอนแรกอ่ะมันตัดมาที่ยุคปัจจุบันแล้วเข้ามาทีละคนแล้วก็พอมาสี่คนแล้วก็แต่พอ
อืม
flashback กลับไปตอนสมัยมัธยมอ่ะ
นี่ห้าคน
มีห้าคน แล้วเหมือนกับว่าเขาไม่ทำสรุปว่าอีกคนหนึ่งหายไปไหนหรือว่าเกิดไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่ได้บอกเนื้อเรื่อง เออแต่ เออ
มันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่
คือเห็นรูปสุดท้ายมันเหมือนใส่ขาวดำขาวดำหน่อยเลยนึกว่ามารวมกันไปงานศพหรือเปล่า
อ่าใช่ก็อาจจะมามารวมกัน แต่ว่าตอนหน้าร้านอ่ะมันเขียนว่า
แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอก
graduate
อ่ะก็
ตอนที่ตอนที่เจอที่ร้านมีลูกโป่งเขียนว่า graduate อยู่ก็เลยว่าไม่รู้ว่า
เออ ก็เลยว่าเออ
มันเกี่ยวกันไหมหรือยังไงเออแต่ก็แบบ
เขาไปเมืองนอก
ไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรอย่างนี้
สิบปีโลกสวยอะ
เออ
เออเราสวยเราสวย
เพราะว่าเพื่อนคนอื่นก็อ่านะมีไปเป็นนักกีฬามีนักดนตรีมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีเรียน
มันอาจจะ อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้
เรียนวาดภาพเลยเอออาจจะไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาไม่ได้อะไรเงี้ยเออ คิดคิดไปแง่นั้น
ไม่ได้มารีเนียนนะ เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมเลยมองว่ารู้สึกว่า story มันมีอะไรให้ให้เราเออให้เราคิดตามใช่แล้วมันเป็นปลายเปิดมันไม่ได้จบแบบ
เปิดกว้างเปิดกว้างว่าเออ
เห็นว่ามันคิดได้หลายทางอย่างที่พูดไปอ่ะ
ฮะ ใช่
อ่า
นะครับ
พิงพิง
อ่ะพิงๆในมุมของคนที่ไม่รู้
ดีมาก
ไม่รู้จักเลย
วงอะไรวะ
คือไม่ไม่เคยฟังเพลงวงนี้มาก่อน
แล้วก็ไอ
แบบไอเพลงที่พี่พี่บอกว่า
จริงๆเนี่ยแต่ก็ไม่รู้
อ่า
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนกันเออเพราะมันเออ
อ่าฮะ
ใช่แต่ว่าตอนที่พี่เสือเล่าให้ฟังว่าแบบเขาแบบว่าเติบโตมาจากเป็นแบบวง cover ใช่ไหม
อ่าฮะ
นึกถึงซีเรียสเบคอน
อ่า
อ่
ใช่วงที่แบบ
เขาเขาเขาจะเป็นประมาณนั้น
า อ่า
คู่หู
เออ
คู่หูสองคนแล้วก็แบบว่าดังมาจาก cover เพลงเหมือนกันใช่แล้วก็แบบ รู้สึกว่าเพลงมันก็มีความแบบ อารมณ์คล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือเพลงอะมันฟังสบาย แต่ว่าเนื้อหา MV อะคนละเรื่อง คือถ้าสมมติว่าเราเปิดเพลงนี้แบบแบบเพลงนี้มัน random ขึ้นมา
ไม่ได้ดูเอ็ม วี
เออ มันก็จะแบบเออเพลง
อ่า
เออ
ฟังสบายอะไรเงี้ย
เย็นเย็น
ใช่แล้วพอมาดู MV แล้วแบบ
แต่ดูเนื้อหามัน
มันหน่วง
อุ้ย
เหมือนเศร้าอ่ะ
มันหน่วงมันหน่วง
มันเศร้าๆ
มัน
เออ
นะ
แอบมันแอบเศร้านะเออ
เออ
มันแอบมีความแบบ
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่อ
อ่า
อะไรกันแน่อ่า
ยังไง
อ่า
ใช่
คนทำ เอ็ม วี กับคนทำเพลง
อินดี้อินดี้
ในส่วนของผมอะคือด้วยความที่แบบผมมาติดตามวงนี้มาอยู่แล้ว และคือในเพลงในตัว
อืม
เอ็ม วี อะก็จะมีการแทรกคำถามมาตลอด ว่าสิบปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง
เออ
อ่าอ่าใช่ใช่
ผ่านมาสิบสิบเออสิบ
จะเป็นยังไงนะถ้าย้อนเวลาได้จะทำอะไรอ่า
ถ้าย้อนกลับไปอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันก็จะเป็นแบบเออมันก็คือช่วงแบบถ้าสมมุติว่าสิบปีต่อมามันก็คือแบบเหมือนเขาถามตัวเองอะว่าในอนาจากในวันนั้นอะสิบปีข้างหน้าเขามองตัวเองเป็นยังไงวะ
อืม
แล้วถ้าแบบมาถึงวันเนี้ยสิบปีที่ผ่านมาเขาอยากจะแก้ไขอะไรบ้าง มันก็แบบเออเหมือนเหมือนเหมือนการเป็นการสื่อสารของเขากับ แฟนคลับแบบ
อ่า
อย่าง ที่แบบติดตามมาแบบเออเฮ้ยในช่วงเวลาที่ผ่านไปช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาไปทำอะไรกันอยู่มันก็เล่าผ่านตัวนักแสดงใน เอ็ม วี นะว่าแต่ละคนมันก็แยกย้ายกันไป
อือฮึอืม
ต่อให้แบบเพื่อนเรากลุ่มเราสนิทกันแค่ไหนก็ตาม
อืม
สุดท้ายมันก็จะมีช่วงเวลาที่แบบมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
มันก็แยกย้ายคนนึงก็ไปตามความฝันคนนึงไปเติบโตในอีกเส้นทางนึง
อืม
ตามหน้าที่
บางคนอาจจะล้มหายตายจากอะไรกันไปก็ว่ากันไป
อ่า
อ่า
เพราะว่าแต่ละเส้นทางมันก็แบบไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
พอมันมีเวลากลับมาเจอกันก็เหมือนกับเพื่อนกลับมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างวะ
อืม
ซึ่งแบบพอมาจนจนถึงช่วงแบบเครดิตไอ้ตรงเนี้ยถ้าแบบ คืออย่างผมอะคือตามมาอยู่แล้วเราก็จะเห็นแบบเป็นรูปเป็นพื้นหลังขาว พี่พี่พี่สองคนพี่พีชกับพี่อมยิ้มนั่งคู่กันคือเราจะย้อนย้อนกลับไปนึกถึงตอนที่เขาแบบเพิ่งเริ่ม cover อะ คือเขาก็จะแบบนั่งอยู่คู่กันแล้วก็จะ
ก็ เล่นดนตรีแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ใช่แล้วเขาก็จะเริ่มถ่ายจากกล้อง iPhone
อ่าเขาก็เลยเขาก็เลยเป็นพ็อปเป็นเป็นอ่าเป็นกิมมิคตรงนั้น
ก็เลยเป็นกิมมิคที่ตอนจบเป็นกล้อง iPhone
ใช่ก็เลยแบบแล้วคือแบบผมก็เลยแบบที่เพลงนี้แม่ง
เออ
fulfill อะอุ่นอุ่นหัวใจดีอะแบบเหมือนเราแบบไม่ได้
อ่า
อ๋อ
เจอเพื่อนที่เราอยู่ด้วยกันมานานอะแล้วแบบ
ก็คือเขาตอบโจทย์แฟนคลับด้วยแหละว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณรู้รายละเอียดตรงเนี้ยมันจะรู้สึกดีเลยอะ
อ่า ความรู้สึกของคนที่
อืม ติดตาม
รู้กับคนที่ไม่รู้มันก็จะเป็นคนละ
อ่าใช่
feel กัน
แต่ตอนจัดหน้าปกคลิปคนที่รู้คนที่ไม่รู้
เออ
อ่าโอเคครับ
ก็จะแบบอะไรประมาณนี้
แล้วก็คนคนที่ไม่รู้บอกว่าเพลงนี้มัน เอ็ม วี dark เลยนะ
เออ
เอออันนี้ fulfill หัวใจคิดดู
เขา fulfill คือแบบ
แม่งคนละขั้ว
มัน fulfill ยังไงวะ
ใช่ก็แบบเอ้ยแต่แต่ดีนะคือแบบพอมันมีหลายๆคนที่แบบคนละ
อ่าหลายมุมมอง
หลายมุมมองซึ่งแบบ
ใช่มันก็แล้วแต่ว่าเราเออเราจะมองไปยังไงเนอะ
เราจะตีเราจะ
ใช่
เออ
ตีความ เอ็ม วี นี้ว่ายังไงเราจะตีความ
ดนดนตรีไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่ใช่เออ
ไม่รู้ว่าจะมีคนผ่านมาดูตัว reaction ตัวนี้สักกี่คนเนาะ
อ่า
อ่า
ถ้าคุณชอบอะไรก็
ก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยน
คอมเมนต์พูดคุยกันได้
ถือว่าเป็นการนำเสนออะไรใหม่ๆเพราะว่า
ความเห็นกันได้ใช่
ใช่
วงนี้ก็บางทีเราไป cover วงอะไรดังๆแบบพี่ไททศอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
อ่าอันนี้เรามาลอง cover วงแบบว่าอ่าใน loveis ที่แบบว่าอ่าอาจจะเป็นวงเล็กหน่อยแต่ก็คืออ่ะเราชอบมีพี่เสือเขาชอบก็เลยอ่าเรามาดูกัน
เสียดายมากถ้าสิบปีที่แล้วยังไม่ยุบวงก็
ก็อาจจะดังก็ได้นะเออ
ก็อาจจะ mass ขึ้นมา
อืม
อาจจะเป็น Room Thirty-Nine อาจจะเป็นอะไรเงี้ยก็ได้เออทำทำไปเรื่อยๆเออ
อาจจะเป็นเหมือนแบบ Serious Bacon ที่เขาแบบ
เพราะแบบในสมัยนั้นก็คือแบบโอ้โหยอดคลิปแต่ละคลิปไม่ไม่
ใช่ เออ
ไม่ต่ำกว่าแสนน่ะเป็นหลักเกือบแต่หลักล้านเกือบหมดเลยอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าหมายถึงเพลง cover ใช่ไหม
ใช่ คือ
เขาเขาก่อน
เขามาแบบ
ลุงปไอ้
ใช่ใช่
มาก่อนลุงครับ
Room Thirty-Nine อ๋อมาก่อนอีกใช่ไหม
มาก่อนลุงเทอร์ที่ไออีก
มาก่อนมาก่อน
คือแบบโอ้
เออ
วงนี้
โห
ในในยุคนั้นยอดวิว
มาก่อน
ใช่
เท่านั้นถือว่าเยอะมาก
เยอะมากนะ
ถือว่าเยอะมากเออ
อืม
คือแบบก็เลยแบบหายพอแบบมันหายหายไปกระแสมันก็ขาดพอมัน
อืม
อ่า
กลับมาใหม่ก็ต้องต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันห่างกับ
ก็อาจจะมีแฟนเก่าๆแฟนเก่าเหมือนเหมือนพี่เสือกับหลายๆคนที่เคย
อ่าใช่
กลับมา
ติดตามอ่ะอ่ะ
เอาอย่างนั้น
อาจจะกลับมาฟังอืม
ใช่ อะไรอย่างนี้
ก็ลองดู
ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเพลงห่างไกลแต่ใกล้กันนะครับผม
อ่า ต้องปิดต้องพูดปิดอีกใช่ไหม
เนี่ย คนปิดมีอยู่คนเดียวโธ่เอ้ย
โอเคนะครับ ก่อนจะปิดคลิปตัวนี้ไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ผมว่า
<laughs> ไว้ด้วยนะ
ผมว่ารอบหน้าเราแบบตั้งกล้องอัตนาคนเดียวแล้วแบบเอาไว้เอาไว้ใช้ไหม
ใช่แล้วก็เอาไว้ใช้เป็น
ไม่
เป็น
ก็ได้
เออ
ตัวฟีดตอนจบอ่ะ
แล้วก็
ก็ได้
ตอนเข้าก็ถ่ายเราสี่คนไว้ก่อนแล้วก็ตัดมาฟึบก็ special guest เข้าก็ให้ถ่ายต่างหากตอนเปิดคลิปปิดคลิป
ไม่แต่แต่ตอนแต่ตอนเปิดก็ให้เปิดไปงั้นแหละแต่ถ้าจะตอนจบจะอัดไว้
เออ
นี่ออกออกแนวเริ่มขี้เกียจ
ก็ได้
เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มขี้เกียจพูดถึงคลิปอ่าโอเค
อันนี้เรื่องขี้เกียจ ก็ไม่เป็นไรคือตอนเปิดอะอยากอยากอยากให้เปิดอย่างเงี้ยแหละไปแหละ
สวัสดีครับสวัสดี
มันถูกอยู่แล้ว
เออ
แต่ตอนปิดอ่ะกูปิดทุกครั้งเลย
อ่ะ
ไม่มีใครปิดได้ดีเท่าตอนนั้นอีกแล้ว
โอเค
สุดยอดไปเลย
ขนาดเวลาตอนนั้นไม่อยู่ยังให้พี่แพรปิดอ่ะ
เออ
โอเคโอเค
โอเค
ครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้า
เจอคลิปหน้าเดี๋ยวคลิป
ครับ
บ๊ายบาย
ต่อไปคลิปต่อไปก็น่าอยู่ตรงนี้แหละ
เออบ๊ายบาย
มาที่เอาให้คุ้มสวัสดีครับ